stream GM หน่อยครับพี่ชายโอ้โหเดี๋ยวทำให้แต่ทำให้เลยดัก stream GM อ่ะเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันไหน stream ชนก่อนเดี๋ยวเข้าไปดักเลยนะวันนี้ขอ stream แค่ของผมก่อนไม่ขอโทษพอดีติดเอ็มติดเกมอื่นมาก็ดูรูปดูรูปมันดีมันคล้ายๆกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองตัวปล่อยให้มันยิงกันไปก่อนปล่อยให้มันยิงกันไปก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปเสือกปล่อยให้มันยิงกันไปก่อนนะห้าสิบห้านาทีนะฮัลโหลห้าสิบสี่ห้าสิบห้านาทีเรียบร้อยสัตว์ไปหนึ่งตัวอีกตัวอยู่ไหนวะเออเอออยู่ไหนวะเอาอยู่นี่เอาทำไมเมื่อกี้กูไม่เห็นวะเดี๋ยวลบก่อนไอสัตว์อะไรอืมอืมไอสัตว์กดหัวหมดแม็กเรียบร้อยไหนอะมึงก็ไปเชื่อไอ้เฮียบอก GM มาดูอยู่ไหนอะแล้ว GM ดูอยู่วะเนี่ยกลาง stream มาแบนหน่อยนะอยากโดนแบนน่ะเอออยากโดนแบนอ่ะ GM ไอ้เหี้ยแบนก่อนเร็วแบนให้ได้ก่อนนะก่อนจะมาคำพูดเยอะอืมก่อนก่อนที่จะไปบอกใครอะไอ้เหี้ยว่าคลิปว่าว่าเนี่ยว่า stream กูเป็นคลิปอะนะเออเนี่ยแบนก่อนการ stream เนี่ยทำไม่ได้ก่อนนะคุยแบนโปงแบนไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอามาตามจับกูคุยสัตว์โถ่ไอ้เหี้ยนักเลงจริงอะเขาสู้ในเกมไอ้สัตว์โถ่ไม่มีมาสู้นอกเกมหรอกไอ้สัตว์ขยะไอ้เหี้ยแข่งอะไรก็สู้ในนั้นดิวะอย่าอ่อนดิไอ้เหี้ยเออไหนอะไหนอะเห็นเขาบอกจะแบนไหนอะไม่เห็นเลยไหนอะอยู่ชั้นบนวะหวัดดีวะจุกูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเม็ดแรกไม่โดนถ้าเม็ดสองไม่โดนที่กูเกมเลยนะกูแตกเลยนะอ่อนไอ้เหี้ยเจ๊มันอ่อนแป๊บหนึ่งยี่สิบดาวมาว่ะสักครู่ปักหมุดให้นายแม่งของจริงว่ะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับโอเคจากน้องต้านะเหนือเรียกต้าดีกว่าเรียกต้าธรรมดาดีกว่าเราไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เราต้องเคารพกันนะครับเราต้องเราเราต้องเคารพกันหวัดดีสองพันห้าร้อยกว่าคนด้วยนะโทษทีไม่ได้บอกเลยนะหวัดดีสองพันห้าร้อยกว่าคนตอนนี้ด้วยนะครับนะหวัดดีสองพันห้าร้อยคนตอนนี้ด้วยกับเอ่อสองพันหกร้อยพูดผิดตอนนี้สองพันหกร้อยคนนะครับกับเวลาตอนนี้ก็จะทุ่มแล้วนะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะหกโมงห้าสี่นะจ๊ะตามนั้นไหนอะอยากโดนแบนอะเจมเนี่ยเอาแบบกูเอาแบบเอาแบบจบเกมนี้แล้วกูโดนแบบจบเกมนี้แล้วโดนแบนออกไปแล้วโดนแบนอย่างเงี้ยอยากโดนอะนะเจมนะทำไงอะไหนแบนหน่อยสิไม่เห็นแบนเลยเดี๋ยวไปอ้างไปอ้างกับคนอื่นอีกไหมอ๋อมันเป็นคลิปค่ะแบบนี้ป่ะ <laughs> โถ่ไอ้เหี้ยน่าสงสารอย่าระเบิดไปดูนะบับ <laughs> นอนนอนอยู่ก็เรียบร้อย เกมไอ้เหี้ย นะ ไอ้พวกชอบแอบเนี่ยต้องเจอกูนะ ไอ้พวกชอบแอบเนี่ยกูจะจัดให้หนักๆเลยนะ ไหนอะเขาไม่แบนก็แจ้งจับเลย ก็ได้แค่แจ้งจับอะแต่ในเกมแบนไม่ได้ก็เท่านั้นปะวะ เสียชื่อหมดอะ ไอ้เหี้ย เออ อย่างนี้คนอื่นก็เอาไปพูดดิ ไอ้เหี้ย โอ้โห จี เอ็ม แบนไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยแต่ไปตามจับ อย่างนี้หรอ อ่อน ตลกขำว่ะ ไอ้เหี้ย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น นะ เออ จี เอ็ม แบนไม่ได้นะ แต่ไปไล่ตามจับเขา ตลกดีอะ ว่าปะ เออ นะ สวัสดี สองพันหกร้อย คนด้วย ตอนนี้ ไอ้ควายมาตายกับรถชน โคตรเหี้ยเลย อื้อหือ กูนี่อย่างจี๊ดแม่เย็ดเออ อ้า ไหนไหน ไอ้สัส กูมาโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดี สองพันเจ็ดร้อย คนตอนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วย นะ เนี่ย <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้วนะ นี่ชั่วโมงอะนะ เข้าชั่วโมงอะนะ เจมทำอะไรอยู่อะ ถามเจมดิ ทัก ทักไปถามดิ ทัก ทักไปถามในเพจดิ เจมทำอะไรอยู่ เอาแบนหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะไม่โดนแบนสักทีเดี๋ยวเจมแบนหน่อยเร็ว จุกูฮัลโหล แบนหน่อย ไปไปไปบอกเขาไป ไปบอกเขาหน่อยเฮีย นะ ก็สำหรับใครอยากได้โปรฟรีนะ ใครอยากได้โปรฟรีนะ กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้ แล้วก็ทักเข้าไปในเพจนะครับ เอ้ย ไม่ต้องทัก พูดผิด กดติดตามไว้ แล้วไปดูหน้าเพจนะครับ จัดแจกไว้ให้แล้ว นะครับ โพสต์แจกไว้ให้แล้ว ไปดูกันได้ สำหรับใครที่อยากเล่นโปร อยากได้โปรฟรี แต่ผม ถ้าโดนแบน ไม่ ไม่รับ คือไม่รับรองนะว่าจะโดนแบนไหมนะ สำหรับโปรฟรีนะ แต่ถ้าเป็นตัว วี ไอ พี ไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ stream อยู่ อ่ะ ตัว ตัวที่ใช้อยู่เนี่ยเป็น วี ไอ พี Mod Pro นะครับ อ่ะ เป็น เป็นของเว็บนะ เว็บ เอ่อ วี ไอ พี Mod Pro นะครับ ไปดูได้ นะครับ หรือจะไปเช่ากันเอาเองก็ได้ แต่ถ้าโดนแบนก็ไม่เกี่ยวกับกูนะ เพราะมันมี มันต้องมีฟังก์ชันเพิ่มนะ ที่หลบนะ ถึงจะไม่โดนนะครับ หลบในที่นี้คือหลบอะไร หนึ่ง หลบแบนแบบ auto นะ ซึ่งหลบแบนแบบ auto อ่ะ วี ไอ พี Mod Pro อ่ะ มันมีอยู่แล้ว แต่หลบแบนแบบคนส่งรายชื่อ ส่ง ยู ไอ ดี ไป นะ แบบปลอมอ่ะ เอาง่ายปลอมชื่อ ปลอม ยู ไอ ดี อ่ะ เออ อันเนี้ยมันจะมีนะครับ สามารถ เอ่อ สามารถที่จะ เอ่อ ปลอม ปลอมได้ สามารถที่จะปลอมชื่อ ปลอม ยู ไอ ดี ได้นะ เพื่อที่จะ จะหลบการโดนแบน อันนี้ทำได้นะครับ ก็คือแบบเวลาเราลง map ไปเนี่ย เรายิงใครนะ มันเห็นชื่อเห็น ยู ไอ ดี เนี่ย ก็คือปกติ แต่พอเวลาไป search ก็ไม่ขึ้น นะครับ อ่า ขอ ขอ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ สิบห้าดาวครับผม ขอแบบ warp ปันๆหน่อย แบบ warp ปันๆ warp ปันๆ warp ยังไงวะ warp ปันๆ warp warp ปันๆนี่คือยังไงวะ อืม คนดู มัน มัน มันต้อง warp ไง warp ปันๆ สักครู่นะ สวัสดี สองพันห้าร้อยกว่าคนตอนนี้ด้วยนะจ๊ะ วาร์ปปั่นๆอ่ะไม่ค่อยอยากจะวาร์ปเยอะ <laughs> นะเพราะวาร์ปไปมันโดนแบนง่ายนะมันโดนแบน auto ง่ายนะเราก็ไม่ใช้กัน นะครับ อืมขอวาร์ปยิงหน่อย วาร์ปวาร์ปยิงเดี๋ยวทำให้ดูใจเย็น เดี๋ยวทำให้ดู แป๊บนึงเมื่อกี้ใครส่งมายี่สิบดาว ขอวาร์ปยิงหน่อยวาร์ปวาร์ปยิงอ่ะมันวาร์ปยิง